ฉีดอีก ด้วย
ตอนนี้ได้พริกแห้งจักโลแล้ว
โอ้ยพริกแห้งนี่มันเจ็บ100 โลแล้ววะ
ด้วย
แต่เจ็บขายก็สวนเจ็บตลอด
นี่ จักครั้งเลยว่าคิดว่าเป็น20-30 ครั้งแล้ววันนี้
โอ้ยเจ็บนานแล้ว
เนาะ
จ้ะ
แม่นค่ะยังแกเก็บได้เลยค่ะตอนนี้แกมีรายได้หย่อนพริกนี่ด้วยค่ะแม่ฉันก็เลยแนะนำให้เอาโสมแดงพริกมาใช้นะคะ ด้วย อ๋อได้กินตัวนี้บ่าเอ้ยนี่นะโอ้โห
แค่สองหลอกนี่ก็
อันนี้จักงานค่ะนี่
มันก็ที่พ่องานไหม
นี่
ก็ที่เป็นจักงานนี่แหละเนาะ
เนี่ยแกมีรายได้นะคะแกอายุยังตั้ง70เลยดิค่ะ 70เลยดิค่ะเนี่ยแกยังแข็งแรงอยู่ดิค่ะแกยังแข็งแรงนี่นะคะอายุ70
70 แล้วจ้า
ปีด้วยว่ะ
จ้าปลูก
คิดว่าจะใช้ตลอดไหมคะ
กระดกจ้า
ป้าการันตีดูคิดว่าจะเอาโสมแดงพริกใช้ตลอดเลยไหม
ว่าจะใช้ตลอดถ้าได้ทำกลัวแต่จะไม่มีแรงทำ
หน้าเขาล่ะ
หน้าเขาก็มีแค่2 ไร่ก็จะเอาไปขีดอยู่
ค่ะโอเคค่ะ
ด้วย พอเจ็บได้เลย
รู้จักค่ะอุ้ยด้วย
พอเจ็บได้แล้วเนาะนี่เนาะ
นี่ค่ะ การันตีเลยเลยค่ะ นี่ค่ะ
ฉีดได้2 อาทิตย์หนึ่งเองเนี่ย
ที่จะจังอาทิตย์เลยค่ะนี่
2 อาทิตย์
ด้วย2 อาทิตย์นะคะด้วยโอ้โห
2 อาทิตย์ จะถึงพรุ่งนี้
ดูละค่ะดกจริงๆดูพริกค่ะดูโอ้ยดูสีอ่อนไหล
นี่ นี่นี่นี่
เดี๋ยวหลายหลายดิค่ะนี่
นู่นนี่หน่วยใหญ่
นี่ด้วย
นี่มันนี้ใช่
โอ้โห ค่ะ
ไหนว่าจะดู
ดกมากเลย ดกจริงๆ
แม่ไม่เคยแบบมันจะมีอย่างนี้ทุกที
นี่
หรือว่า
ดูสิค่ะ โอ้โห โหดู
มันยังเล็กอยู่
มันอยู่ไตนะคะด้วยโอ้ยยังเขียวอยู่ค่ะด้วย
มันยังเล็กอยู่
มันยังเขียวอยู่ด้วยค่ะเนี่ยด้วย
ดูว่า หน่อยหมูถ่ายนี่ดู
ด้วย
ลูกหน่อย
ค่ะ ค่ะแกมีรายได้มากเลยค่ะตอนนี้พริกมันแพง
ใช่ไม่ใช่ก็แล้วแต่
เอาค่ะ
โอเคจบแล้ว
เดี๋ยวจะมาติดตาม ตอนต่อไปนะคะว่าท่านจะใช้ถึงไหนนะคะตอนนี้ ฝนก็ ลงเม็ด หนักขึ้นหนักขึ้นแล้วนะคะไม่มีอุปสรรคค่ะไม่มีอุปสรรคกับต่อรันจวนค่ะรันจวน มาสัมภาษณ์กับป้าสำรวยเขา ขอบคุณบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์ดที่ผลิตโสมแดงมาให้ชาวสวนชาวไร่ใช้นะคะ
ขนาดนี้คือสุดยอดหมดเลยเด้
ขอบคุณบริษัทมากๆค่ะ
หมู